น้อง จะเป็นคนจบทุกอย่าง ด้วยชีวิตของน้องเอง
ท่านพี่
ความตกใจไม่สุด
ท่านพี่ พี่
ต้องมาสูญเสีย
รอพี่ด้วย
ขวัญฟ้า
พี่ไปหาเลย เดี๋ยว
หลานขอโทษ หลานขอโทษ ตอนนี้ชีวิตของมึงทั้งสองคน ขึ้นอยู่กับไอ้ฟ้าหลวงเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น หากแม้ว่าตะวันตรงหัวเวลาใด ไอ้ฟ้าหลวงมันยังไม่มาปรากฏตัว นั่นหมายถึงว่า มันคือเวลาตายของมึงแล้วไอ้เชียงของ
ขวัญแก้ว เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะกู มึงก็ฆ่ากูสิวะฆ่ากูเลย
ไอ้ขวัญแก้ว มึงอย่าคิดนะ วันนี้มึงจะทำอะไรกูได้ กูเชื่อใจหลานกู ถ้าหากฟ้าหลวง มันเดินทางมาถึงที่นี่ ก่อนตะวันตกดินได้ คนที่ตาย ไม่ใช่กู นั่นคือมึง
กูก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น กูบอกมึงแล้ว มึงเคยทำให้กูเจ็บ แต่ว่าครั้งนี้ มึงจะต้องเจ็บกว่ากูเป็นร้อยเท่าไอ้เชียงของ ใกล้เวลาแล้ว ถ้าไอ้ฟ้าหลวงมันยังไม่มา กูเนี่ยแหละ จะตัดหัวมึงด้วยมือของกูเอง
ตาขอโทษ
เราฟ้าหลวง มาแล้ว
เสด็จพี่
ฟ้าหลวง
พี่กูมาแล้ว
ตา
ฟ้าหลวงลูก
เจอพี่กูแน่ เสด็จพี่
ฟ้าหลวง
ก็หมมาช่วยแล้ว
จะปลอดภัยดีใช่ไหมลูก
ขวัญแก้ว ทำไมต้องทำแบบนี้ กับคนที่ข้ารักด้วย ข้ารู้ความจริง ในอดีตที่เกิดขึ้น จากเสด็จแม่สุริยนีทั้งหมดสิ้นแล้ว ข้ารู้ ว่าแม่ข้าเป็นคนผิด ในอดีตที่เกิด แต่เราผู้เป็นลูกไม่รับรู้อะไรด้วย นี่อีกอย่างหนึ่ง สิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้ เราสองคน คือพี่น้อง ลูกบิดาเดียวกัน
พี่
ท่านพี่ ทุกอย่าง มันยุติได้ ด้วยสันติวิธี ทำไมท่านพี่ ต้องตามจองล้างจองผลาญ ครอบครัวกระหม่อมฉันด้วย
มึงถามกู ว่าทำไมกูถึงต้องทำแบบนี้ พวกมึงรู้ไหม ในยามที่พวกมึงมีความสุข กูและแม่กู ต้องทนฟังคำดูถูกถากถาง จากคนลานนาไทย ว่ากูขวัญแก้ว และแม่นวลจันทร์ คือตัวซวยที่ทำให้พ่อกูต้องตาย มึงกล้ายอมรับไหม ว่าที่พ่อกูต้องตาย ก็เพราะมึงไอ้เชียงของ และอีสร้อยสุนีแม่มึง กูต้องทุกข์ มาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะทำให้กู ลบล้างความทุกข์ในใจกูได้ ก็คือชีวิตของพวกมึงทุกคนไอ้พวกเชียงของ
กระหม่อมขอได้ไหม ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างจบแค่วันนี้ ถ้าเป็นไปได้ อย่าต้องการชีวิตใครอีกต่อไปเลย กระหม่อมขอเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่าง ในสิ่งที่เสด็จแม่ กับเสด็จตาสร้างเอาไว้
ไม่
ลบล้างความคิด เลิกขุ่นเคือง เลิกแก้แค้นกันเถิดพุทธเจ้าข้าท่านพี่
ไม่ได้
ชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิต กูจะให้โอกาส ได้ประลองกับกู ไอ้ฟ้าหลวง ถ้ากูแพ้ให้กับมึง ไอ้เชียงของ และน้องของมึง กูจะไว้ชีวิตพวกมัน และคืนชีวิตพวกมันให้กับมึง
กระหม่อมขอร้องกันแล้ว
แต่ถ้า มึงแพ้กับกู ชีวิตของพวกมึงทุกคน ต้องเป็นของกูขวัญแก้ว
ฟ้าหลวง
ท่านพี่ ถ้าอย่างนั้น
อย่าไปยอมมันนะลูก
ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขอให้จบกับการประลองในครั้งนี้ก็แล้วกัน ท่านพี่
ไอ้ขวัญแก้วแน่วแน่ วันนี้ขอแก้ ไม่กลัว
กระหม่อมขอร้องแล้ว
ไอ้พ วกเชียงของ ทั้งครอบครัวสิ่งที่ทำชั่ว ต้องใช้
เรื่องราวที่เราก่อ เราเป็นคนขอรับกรรม
เสด็จตา
นี่หลานชาย เราไม่ได้ทำจงโปรดฟังคำควรใคร
เราไม่เคยนึก สักนิด
หลานข้าไม่เกี่ยว
แต่เกิดเป็นพิษส่งผล ไม่เคยคำนึงนึกถึงแต่ตน
ฟ้าหลวง
จนทุกข์แห่งผลเสียหาย เสด็จพี่
มันถึงวาระ ต้องสะสางวันนี้ทุกอย่างต้องหยุด ใครจะต้องตายท้ายที่สุด มันมาถึงจุด สุดท้าย
ตัดสินชะตามหา บุรุษ ให้ยมมาทูต เสียงไทย
ฟ้าหลวง
ถ้ากระหม่อม
ระวังตัวเองด้วย
คือหัวใจของเชียงของ วันนี้ กระหม่อมฟ้าหลวง จะเป็นคนจบทุกอย่าง ด้วยตัวกระหม่อมฉันเอง
ท่านพี่
เจ้าคือหัวใจของตานะลูก ฟ้าหลวง
เสด็จพี่ฟ้าหลวง
เจ้าอย่าไปยอมมัน
สู้เขาให้ได้นะ
อุ้ย
มึงไปยืนเชียร์นายมึงสิวะ
โอ้ย เฮ้ย
เสด็จพี่
โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ไอ้
ฟ้าหลวง เสด็จพี่ เดี๋ยวมึงต้องเจอกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เสด็จพี่ระวังตัว
ระวังลูก
เชียร์พี่กูอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาสิ
ฟ้าหลวง ระวังลูก
เสด็จพี่
เฮ้ย
เสด็จพี่ระวัง
เฮ้ย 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 เฮ้ยอ่ะ ใจเฮ้ย
ฟ้าหลวง
น้อง จะเป็นคนจบทุกอย่าง ด้วยชีวิตของน้องเอง
ย
ท่านพี่
สร้างความตกใจทั้งไพร่พลเรือ ทุกคน
ท่านพี่ พี่
ฟ้าหลวง ต้องมาสูญเสียราชบุตรฟ้าหลวง ฟ้าหลวง
พี่ แม่ แม่พี่
สะใจมึงหรือยัง สาแก่ใจมึงหรือยัง
แม่
สุนทรี สุนทรีลูก ฟ้าหลวงมาตา
บัดนี้ฟ้าหลวง
สิลูก
มันได้ชดใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยชีวิตของมัน ตามที่กูได้บอกเอาไว้ กูจะคืนชีวิตพวกมึง กลับคืนไปซะ ไปให้พ้นหน้ากู
จะน้อย
พระเจ้าค่ะ
ไปลูก นำร่างฟ้าหลวง กลับสู่เชียงของบ้านเรา ไปลูกไป
หยุดเดี๋ยวนี้ พวกมึงไปได้แต่ตัวเท่านั้น ส่วนร่างของไอ้ฟ้าหลวง กูไม่ให้มึงเอาไป พวกมึงไม่มีสิทธิ์ ในตัวของไอ้ฟ้าหลวง ไปซะ กูบอกให้ไปเลย
กดแก้ว บัดนี้ข้าพเจ้าเชียงของ ไร้ซึ่งอำนาจ ไร้ซึ่งศักดิ์ศรี ข้ายอมท่านแล้ว ข้าขอเพียงอย่างเดียว ขอเพียงร่างฟ้าหลวง ที่ไร้วิญญาณ กลับสู่แผ่นดินเชียงของเพื่อกลบหน้า ไม่ได้เชียวหรือ
มึงกราบอ้อนวอนกู เพื่อต้องการที่จะนำร่างของไอ้ฟ้าหลวง กลับไปสู่เชียงของ มึงลืมไปแล้วเหรอไอ้เชียงของ พ่อของกู เสด็จพ่อขวัญฟ้า ที่ต้องตาย กลางสนามรบ และทำไมวันนั้น มึงถึงไม่ยกร่างของเสด็จพ่อขวัญฟ้าให้กับแม่กูนวลจันทร์ แม่กู ต้องอยู่กับพระบรมโกศ ที่ไร้แม้แต่พระอัฐิของเสด็จพ่อของกู วันนี้กูทำให้มึงได้รู้แล้ว ว่าความเจ็บ มันเป็นยังไงไอ้เชี่ยของ
ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้ว ฉันขอร้อง ฉันสำนึกทุกอย่างแล้ว ขอฉันขอ ฉันขอ ขอร่างที่ไร้วิญญาณของลูกฟ้าหลวง กลับไปสู่เชียงของ คิดว่าเห็นแก่ฉันคนที่เป็นแม่ วันนี้ลูกฉันไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว อย่างน้อย ขอให้ฉัน ได้กอดร่างที่ไร้วิญญาณของลูกฉันแค่นี้ฉันก็พอใจแล้วฉันขอร้องฉันขอแล้วฉันขอ
อีสร้อยสุนทรี มึงอ้อนวอนกู มึงอยากได้ร่างลูกมึงมากนะใช่ไหม ถ้าพวกมึงขอ กูขวัญแก้ว ไม่ให้
แล้วถ้าแม่ขอล่ะลูก
เสด็จแม่
ดวงจันทร์
ดูฉัน
ฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย
หยุดจ้า เธอเข้าใจใช่ไหม เธอเข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่ใช่ไหม ฉันยอมเธอทุกอย่างแล้ว ฉันยอมเธอทุกอย่างแล้วฉันขอโทษ
ช่วยหลานฉันด้วยนะ
ฉันขอนะดวงจันทร์
สุสตรี
ขอลูกขอลูกให้ฉันนะ
จริงๆฉันใช่ไหม ที่จะต้องควรที่เป็นฝ่ายสมน้ำหน้าเธอ ฉันใช่ไหม เธอรู้แล้ว ว่าความเจ็บปวด การที่ไม่ได้อะไรเลย แม้แต่อย่างเดียวมันเจ็บปวดแค่ไหน ฉันปล่อยวางนะ ฉันปล่อยวางนะ
ฉันรู้แล้ว
ฉันจะช่วยเธอเอง
ฉันเข้าใจทุกอย่าง ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้วฉันไม่อยากได้อะไรอีกแล้ว
ฉันจะให้ลูกชายของฉัน คือร่างลูกของเธอเอง
ฉันขอนะดวงใจ
ช่วยหลานฉันด้วย
ฉันขอให้ฉันเถอะนะฉันยอมแล้วนะฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
หนูจ๋า ช่วยหลานฉันด้วย
ฉันขอแค่นี้
ขวัญแก้ว ลูกได้ยินแล้วใช่ไหมลูก ลูกได้ยินแล้วใช่ไหม ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เพราะความแค้นของลูกไง แล้วเป็นยังไงล่ะลูก ต้องมีใครที่ต้องสูญเสียบ้าง แม่เสียใจนะลูกนะ ที่ลูกต้องทำแบบนี้ ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าแม่ไม่เจ็บปวด
แม่
แต่การที่ต้องรู้สึกแบบนี้มันได้อะไรขึ้นมา ปล่อยวางเถอะนะลูก ลูกอย่าทำให้การตายของพ่อ มันไม่มีความหมายอะไรเลย นึกซะว่าแม่ขอร้องนะลูกนะ คืนร่างให้เขาไปเถอะ คืนร่างลูกของเขาไปเถอะนะ นึกว่าแม่ขอร้องกันแล้วกันลูก
แม่
พะยะค่ะเสด็จแม่
ฉัน
เจ
เธอได้ยินแล้วใช่ไหม ลูกของฉันคืนร่างให้แล้ว
ช่วยหลานฉันด้วยนะ
ในที่สุด เธอรีบไปสิ
รู้สึกแล้วจะขอบคุณ
เธอให้ฉันแล้วไป
รีบไป
รีบไปลูก
ไปเราลูก
เจ้าน้อย ไป หาร่างพี่เจ้า กับเชียงของ
เฮ้ยทุกคนหยุด
ไปลูก
พวกมึงจะไปไหนกันไม่ได้ พวกมึงทุกคน ต้องตายอยู่ที่นี่
อวนกา มึงทำแบบนี้หมายความว่าไง มึงจะผิดคำพูดกับกูอย่างนั้นเหรอวะ
เจ้าน้อย
มึงสัญญากับพี่
แม่
ระวังตัว
กู แต่กู ไม่ได้สัญญากับมึงถ้าเช่นนั้นทหารฆ่ามัน
ไปลูก
ไป
โอ้
ไป
เย้
หนีไป ไป หนีไป ไป
การเป็นไปอย่างไรครับ
ไป ไป
โอ้
รีบหนี
เย้
ไป ไป
ทหารฆ่ามัน
เอาเฮ้
เอามัน
ส่วนทางด้านขวัญแก้วกับอ้ายวันพยายามช่วยเหลือ ให้ทุกคนได้รอดพ้น จากกำลังฐานของพวกชาวเชียงรุ้ง เอา
โอ้ย
เอ๊ ดูที่ว่าทุกคนจะหนีพ้นหรือไม่
เจ้าน้อย
เอาเอ๊
ไม่รอดแน่เจ้าน้อย กินมึงกูขอเดี๋ยวเข้ามาดิ ไอ้
ไอ้ยัน
เฮ้ย
จะฆ่าหลานกู ข้ามศพกูไปก่อนสิวะ
เชียงของเขามัน ไป
ไอ้ไอ้วัน
อ้ายวันเอาร่างเข้าขวางคานดาบ
ไอ้วัน
เพื่อจะถึงตัวเจ้าเมืองเชียงของ
ไอ้ไอ้วัน ไอ้วัน
อะไรเนี่ย
ไอ้วัน
พ่อทำอะไรของพ่อ พ่อตอบมา พ่อทำเพื่อใคร พ่อฉันไม่เข้าใจ เขาคือใครอะพ่อ พ่อ ไม่ได้ทำเพื่อหนู พ่อไม่ได้ทำเพื่อแม่ พ่อไม่ได้ทำเพื่อครอบครัวเรา ที่พองจันมากับพ่อ พ่อพองจันเป็นห่วงพ่อ แล้วพ่อทำแบบนี้กับพองจันได้ยังไง ทำไมวันนี้ ทำไมพองจันต้องเสียพ่อไป
มา
พ่อไม่รักพองจันเลยเหรอ กลับบ้านนะ
อาจารย์ลูก ไม่ลูก คง ไม่ต้องมีใครตายแล้วลูก นอกจากดูแลแม่ ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
ไม่
ไม่เป็นไร
หนูจะ หนูจะพาพ่อกลับบ้านนะ
องค์เชียงของ
ไอ้วัน
ชีวิตขวัญฟ้า สงบศึกสองแผ่นดินไม่ได้ ชีวิตไอ้วันคนนี้ ขอสละอีกหนึ่งชีวิต
มึงมาช่วยกูทำไม
เพื่อสงบศึกนี้ ได้ไหม
มึงมาช่วยกูทำไม ไอ้วัน วันนี้มึงทำให้กูรู้ ชีวิตกู มีค่าสำหรับมึง ทั้งแผ่นดินเชียงของ วันนี้ กูเชียงของ ได้นำผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนผืนนี้ ขึ้นมาเช็ดหน้ากูแล้ว สัญญา กูให้คำมั่นสัญญา ว่า ต่อจากนี้ ทั้งสองแผ่นดิน จะมีแต่ความสันติสุข กูจะไม่ขอรบราคาฟันกัน กูสัญญา ไอ้พวกอีลิวเชตี
ลูก
พ่อ หนูจะจะพาพ่อกลับบ้านไปหาแม่ ไม่ให้แม่รักษานะ
ลูก
ไม่เคยพ่ออย่างนี้ทำไม
ลูก
ขวัญฟ้า ต่อไปนี้ ไม่มีใครต้องตายแล้ว
ลูก
ไอ้วะ มึงจะไปไหน
รอพี่ด้วย ขวัญฟ้า พี่ไปหาแล้ว
ไอ้วะ
ลูก
ไอ้วะ
ลูก
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง ขอบคุณเสียงปรบมือด้านหน้าเวที
ผิดพลาดตรงไหนกราบขอให้นะ
ขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดหอมศีลและคณะกรรมการ
ก่อนจะลาขอห้ามสัญญากันหน่อย
เฮ้ย
ว่าจะคอยหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรักที่เวลาแสนสั้น
อยู่ใกล้กันสักนานกับเดียวเดียว คำหนึ่งวาจาใดกิริยาใดไม่ถือว่าในการแสดงให้กับทีมงานศรรามน้ำเพชรขออภัยด้วยครับผมไปไปครับ
ลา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 ศรรามขอลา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 น้ำเพชรขอลา
พบกันใหม่โอกาสหน้าราตรีสวัสดิ์สวัสดีทุกท่านครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ ไม่ต้องปิดแล้วลมแรง เปิดเลยยืน สมาร์ท
ครับ